ามจ้า เข้าใจไหมจ้า ถ่ายบรรยากาศตีนเขาให้เบิ่งเด้อเพี้ยนๆ ยายนงมาไล่เอานาที <coughs> กุฏิของญาติโยมที่จะเข้ามาปฏิบัติจ้า มิดจีละ เอาสร้างมันให้น้อง จะตั้งยามใดเราก็ไม่ว่ากันจ้า เราก็ ลงช่วงนี้ เพราะว่าออกพรรษาลาพระเจ้า พระเจ้าไปฟังเทศน์ก็สิกลับมาตอนค่ำ ตอน 2 ทุ่ม ก็สิมาทำวัตร ถ่ายตีนเขาให้เบิ่งอีก สำหรับผู้บ่ทันได้เห็น นี่คือกุฏิจ้า กุฏิที่ ผ่านอีหยังกันแล้ว ได้โบนัสกี่เดือนแล้วจ้า พุทธศาสนาของเราจ้า นี่ก็อยู่ศาสนาพุทธเหมือนกัน ไม่ใช่อิสลาม บรรยากาศตีนเขามื้อนี้ปลอดภัยจ้า บ่มียุง ดูกันจ้า ดูกันจ้า เพี้ยนๆ ทุกคน ศีลอดหมายความว่าฉันข้าวคาบเดียวตอนเช้าจ้า ยายนงก็ทำเวลาบ่ทันได้ เวลาคะแนนของ ศีลอดแบบอิสลามเด้อ ให้เข้าใจไหม อดอาหาร ฉันข้าวคาบเดียว ยายนงก็ได้ตั้งค่าแต่ดาวกับโบนัส ส่วนสตรีม <coughs> กฎของญาติโยมที่จะเข้ามาปฏิบัติจ้า มิตรจิริ พระเจ้าไปฟังเทศน์ก็สิกลับมาตอนค่ำ ตอน 2 ทุ่ม ก็สิมาทำวัตร บรรยากาศตีนเขา ตั้งแต่ตีนขึ้นมานี่ก็ประมาณสิหลายเมตรอยู่จ้า ที่เข้ามาชมย้อนหลังให้จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอเพียงแค่ว่าสวัสดีจ้า พระเจ้าไปฟังเทศน์ก็สิกลับมาตอนค่ำ ตอน 2 ทุ่ม ก็สิมาทำวัตร กับเลียวยังไม่ได้ผ่านจ้า สู้ๆ ไป บ่รู้ว่าเป็นเหตุผลอีหยัง ว่างก็กินได้ เป็นน้ำ เป็นผลไม้ที่บ่แม่นต้องห้าม พักผ่อน กุฏิแม่จำศีล เป็นบรรยากาศที่ตีน แต่ยามมื้อเช้า ยายนงก็เลยว่าเฮ้อศีลอด ส่วนผู้อดก็อด 7 นาฬิกาขึ้น 35 นาที ขึ้นค่ำก็ บรรยากาศตีนเขา ตั้งแต่ตีนขึ้นมานี่ก็ประมาณสิหลายเมตรอยู่จ้า อีกจักหน่อยก็สิได้ทำวัตร อันถือศีลอดนั้น เพี้ยนๆ ทักทายเข้ามา อันบ่แม่นศีลอดแบบอิสลามเด้อ ให้เข้าใจไหม อดอาหาร ฉันข้าวคาบเดียวของก้อนหินจ้า นี่บันไดทางขึ้นถ้ำ ได้เหมือนเดิมจ้า สิครบปีสำหรับเดือนตุลานี้ ยายนงทำมาได้ 1 ปีจ้า เวลานะ 10 เดือนสิ้นปีของเรา การปฏิบัติธรรมก็สิสิ้นสุด แบบว่าฉันข้าวคาบเดียว มื้อสวยมื้อแลงก็บ่ได้ฉัน บ่แม่นแบบอิสลาม น้ำก็กินได้ ของ ดูกันจ้า ศีลสุดท้าย เข้าพรรษา อดแต่เฉพาะวันที่มา ตอนเที่ยงกับตอนเย็นก็บ่ต้องฉัน ที่เข้ามาชมย้อนหลังให้จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอเพียงแค่ว่าสวัสดีจ้า ตั้งอิหยังไว้บ่ครบ ไม่ครบ ไม่ถึงเกณฑ์จ้า ก็เลยช้าเวลาอยู่นี่ ผู้ใดบ่มามื้อนี้ก็ชมย้อนหลังให้ยายนงเด้อ พุทธศาสนาของเราจ้า นี่ก็อยู่ศาสนาพุทธเหมือนกัน ไม่ใช่อิสลาม ลงช่วงนี้ เพราะว่าออกพรรษาลาพระเจ้า 7 นาฬิกาขึ้น 35 นาที ขึ้นค่ำก็